ผมบอกเลยว่าใครที่อยากจะปรับโครงสร้างหนี้นะครับถ้าคุณยังจ่ายหนี้ปกติยังไงยังไงคุณก็ปรับไม่ได้ <laughs> คุณเป็นหมูในอวยของเขาอ่ะเขาโทรหาคุณเมื่อไหร่คุณก็จ่ายเมื่อนั้นค้างอยู่สิบวันคุณก็เครียดแล้วโอ้โหเกินมาสิบวันแล้วทำไงดีวะกลัวโทรศัพท์เขาโทรมากิ้งเดียวอ่าภายในสองวันนี้คุณต้องจ่ายนะเขาโทรมาวันพฤหัสวันศุกร์นี้คุณต้องจ่ายนะคุณก็ต้องรีบขนขวายหาเงินไปจ่ายนะครับอันนี้คือลูกหนี้ที่ดีอันนี้ต้องเรียกว่าลูกหนี้ที่ดีแต่คุณจะปรับโครงสร้างหนี้ไม่ได้ถ้าคุณยังทำตัวแบบนี้อยู่นะคุณต้องทำตัวไม่ดีคุณต้องทำตัวเกเรคุณถึงจะปรับโครงสร้างหนี้ได้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะหลายคนจะบอกว่าโอ้ยงั้นเป็นลูกหนี้ที่ดีก็เสียเปรียบลูกหนี้ที่ทำตัวไม่ดีสิถูกต้องครับผมบอกเลยว่าถูกต้องนะอ่ะเพราะนั้นเนี่ย ใครอยากปรับโครงสร้างหนี้ได้ คุณต้องเป็นหนี้เสียก่อนไม่ใช่คำว่าเป็นหนี้เสียหรอกคุณต้องเป็นหนี้ที่จ่ายไม่ตรงก่อนนะครับผมแบ่งครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ เรามี ข่าวนะครับที่ไม่ได้เป็นข่าวล่าสุดนะครับไม่ใช่ข่าวอัปเดตล่าสุดเป็นข่าวเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะฮะก็ เป็นข่าวเกี่ยวกับ แบงก์ชาติ นะ แบงก์ชาติเนี่ยเขาพยายามที่จะให้ ธนาคารทั้งหลายที่เป็นเจ้าหนี้รวมถึงนอนแบงก์ด้วยเนี่ยนะครับเขาจะเร่งเร้าและกระตุ้นและก็ตรวจสอบว่าเจ้าหนี้แต่ละรายที่ปล่อยกู้ไปเนี่ยนะครับ มีการปรับโครงสร้างหนี้ให้กับลูกหนี้หรือเปล่านะครับเขาใช้คำว่าปรับโครงสร้างหนี้เชิงป้องกันนะครับการปรับโครงสร้างหนี้เชิงป้องกันเนี่ยก็จะเรียกว่า debt restructuring นะครับก็คือ ดี อาร์ นะครับคือหนี้ที่ยังไม่เป็นหนี้เสียนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวย้อนหลังกลับไปเมื่อสี่เดือนที่แล้วนะมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาเนี่ยสี่เดือนที่แล้วเนี่ยนะครับแบงก์ชาติบอกว่า ต่อชีวิตลูกหนี้กว่า แปดแสน รายนะครับโดยอุ้มปรับโครงสร้างหนี้ก่อนที่จะเป็นหนี้เสียนะแล้วก็สี่เดือนที่แล้วไม่ใช่สี่เดือนสี่เดือนแรกของปีนี้ปรับโครงสร้างหนี้ไป แปดแสน รายก่อนที่จะเป็นหนี้เสีย ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ <laughs> กลับมาเป็นหนี้เสียหรือยังแต่ให้ผมเดาน่าจะกลับมาเป็นหนี้เสียแล้วแหละ นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรแต่ก็ถือว่าเป็นความตั้งใจดีของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติของเรานั่นเองนะครับเขาบอกว่าสี่เดือนแรกเนี่ยมีการ ช่วยชีวิตลูกหนี้กว่า แปดแสน รายนะครับปรับโครงสร้างหนี้เชิงป้องกันเนี่ยนะครับมูลหนี้กว่า สองจุดสาม แสนล้านบาทนะครับ อันนี้ก็ถือว่า เป็นความพยายามที่ดีแบงก์ชาติเนี่ยเขาเร่งตรวจสอบนะครับสถาบันการเงินทั้งหลายเนี่ยทั้งแบงก์และนอนแบงก์เนี่ยสามสิบห้าแห่งทั่วประเทศไทยเนี่ยตรวจสอบว่ามีการช่วยเหลือลูกค้าหรือเปล่านะครับนะลูกค้าที่ไม่ไหวแล้วปรับโครงสร้างหนี้ให้เขาไหมนะส่วนใหญ่เนี่ยจะได้ยินคำพูดว่า ถ้ายังจ่ายเป็นหนี้ปกติอยู่เนี่ยเราจะไม่ปรับโครงสร้างหนี้ให้อันนี้ถูกต้องนะผมบอกเลยว่าใครที่อยากจะปรับโครงสร้างหนี้นะครับถ้าคุณยังจ่ายหนี้ปกติยังไงยังไงคุณก็ปรับไม่ได้ <laughs> เพราะว่าคือคุณเขาเรียกว่า คุณเป็นหมูในอวยของเขาอะ <laughs> นึกภาพออกไหม เขา เขาโทรหาคุณเมื่อไหร่คุณก็จ่ายเมื่อนั้นนะคุณค้างอยู่สิบวันคุณก็เครียดแล้วโอ้โหเกินมาสิบวันแล้วทำไงดีวะกลัวโทรศัพท์เขาโทรมากิ้งเดียว อ่าภายในสองวันนี้คุณต้องจ่ายนะเขาโทรมาวันพฤหัสวันศุกร์นี้คุณต้องจ่ายนะคุณก็ต้องรีบขนขวายหาเงินไปจ่ายนะครับอันนี้คือลูกหนี้ที่ดีอันนี้ต้องเรียกว่าลูกหนี้ที่ดีแต่คุณจะปรับโครงสร้างหนี้ไม่ได้ถ้าคุณยังทำตัวแบบนี้อยู่นะคุณต้องทำตัวไม่ดีคุณต้องทำตัวเกเรคุณถึงจะปรับโครงสร้างหนี้ได้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะหลายคนจะบอกว่าโอ้ยงั้น เป็นลูกหนี้ที่ดีก็เสียเปรียบลูกหนี้ที่ทำตัวไม่ดีสิถูกต้องครับผมบอกเลยว่าถูกต้องนะอ่าเพราะนั้นเนี่ย ใครอยากปรับโครงสร้างหนี้ได้ คุณต้องเป็นหนี้เสียก่อนไม่ใช่คำว่าเป็นหนี้เสียหรอกคุณต้องเป็นหนี้ที่จ่ายไม่ตรงก่อนนะครับผมแบ่งอย่างนี้ครับ มาตรฐานของแบงก์ชาติเนี่ย หนี้เสียเนี่ยนะครับมาตรฐานของแบงก์ชาติหนี้เสียคือคุณต้องค้างชำระเกินเก้าสิบวันอันนี้ก็จะเรียกว่า npl นะครับเกินเก้าสิบวันคือเก้าสิบเอ็ดวันขึ้นไปเนี่ยเรียกเป็น npl ถ้าคุณปรับโครงสร้างหนี้หลังที่เป็นหนี้ npl แล้วเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า tdr นะครับเขาเรียกว่า Trouble Debt Restructuring อ่าก็คือการปรับโครงสร้างหนี้ที่มีปัญหานะครับอันนี้ก็เรียกว่าตัวย่อว่า tdr นะครับส่วนการปรับโครงสร้างหนี้นะครับที่เป็นหนี้ที่ไม่มีปัญหานะก็เรียกว่า debt restructuring ก็คือ ดี อาร์ นะครับก็คือการปรับโครงสร้างหนี้ที่ยังไม่ใช่หนี้ที่มีปัญหายังไม่เป็น npl อ่ะนะหรืออันนี้เขาจะเรียกว่า preemptive นะครับก็คือการปรับโครงสร้างหนี้ เชิงป้องกันนะครับใช้คำว่า preemptive นะคือแปลว่าคุณยังไม่เป็นหนี้เสียนะครับแต่คุณจ่ายไม่ตรงละนะคุณก็จะปรับโครงสร้างหนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะจะจะค่อยๆเรียนรู้คำว่า tdr นะ tdr ก็คือปรับโครงสร้างหนี้สำหรับหนี้ที่มีปัญหานะครับอันนี้เป็น npl ไปเรียบร้อยปรับโครงสร้างหนี้นะแต่ ดี อาร์ หรือ preemptive เนี่ยคือปรับโครงสร้างหนี้เชิงป้องกันให้กับลูกหนี้ที่จ่ายไม่ปกติแต่ยังไม่เป็น npl คือยังไม่เกินเก้าสิบวันนั่นเองนะครับส่วนลูกหนี้ที่เป็นหนี้ปกติ <laughs> ยังไงก็ปรับโครงสร้างหนี้ไม่ได้จ่ายตรงเป๊ะๆนะช้าห้าวันสิบวันอันเนี้ย คุณปรับไม่ได้แน่นอนผมบอกเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากปรับโครงสร้างหนี้แบบ preemptive หรือ ดี อาร์ คุณต้องเป็นหนี้เสียไม่ใช่สิคุณต้องจ่ายไม่ตรงก่อนอ่านะครับถึงแม้คุณจะจ่ายไม่ตรงจนกระทั่งลากยาวไปเป็น npl หรือเป็นหนี้เสียคุณก็ทำ tdr ได้ไม่ต้องกังวลนะครับอ่ะนี่แหละคือทั้งหมดทั้งมวลที่แบงก์ชาติเขาพยายาม ที่จะทำให้นะผมขออนุญาตอ่านถ้อยถ้อยความตรงนี้ชัดเจนนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวผมจะวิพากษ์วิจารณ์เขาดูแบงก์ชาติเนี่ยออกมาตรการสินเชื่ออย่างรับผิดชอบที่เรียกว่า Respons- Responsible Lending มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมา แบงก์ชาติออกมาตรการว่าเจ้าหนี้คุณต้องนะ ปล่อยสินเชื่อแบบมีความรับผิดชอบนะไม่ใช่ปล่อยตะพึดตะพือนะให้ลูกหนี้แม่งเป็นหนี้เสียเละเทะแล้วก็ เศรษฐกิจประเทศไทยแย่ แบงก์ชาติออกมาตรการนี้แล้วให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกเจ็ด คำถามผมคือ แบงก์ชาติไปอยู่ที่ไหนมาครับ <laughs> แบงก์ชาติไปอยู่ที่ไหนมาครับทำไมเพิ่งมาทำครับควรจะทำเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วแล้วครับอ่านะครับอ่าก็ฝากเอาไว้แต่ก็อ่าเอาเป็นว่าก็ยังดีที่ยังทำนะดีกว่าไม่ทำนะนะแล้วต่อมาเขาบอกว่า แบงก์ชาติเนี่ยตรวจสอบการปรับโครงสร้างหนี้ก่อนเป็นหนี้เสีย หรือ ดี อาร์ นะครับและหลังเป็นหนี้เสียที่เรียกว่า tdr ที่ผมอธิบายไปสักครู่แล้วนะฮะ เพราะว่ากลุ่มสินเชื่อที่อยู่อาศัยและก็สินเชื่อรถยนต์เนี่ยนะครับ ธนาคารให้ความช่วยเหลือได้ค่อนข้างมาก ขณะที่ภาพรวมแบงก์และนอนแบงก์ทั้งสามสิบห้าแห่งเนี่ยพบว่ามีการปรับโครงสร้างหนี้เฉลี่ยเดือนละ สองแสน รายนะครับโดยในช่วงสี่เดือนแรกปีนี้นะครับมีการปรับโครงสร้างหนี้รวม แปดจุดสอง แสนบัญชี คิดคิดเป็นมูลหนี้ สองจุดสาม แสนล้านบาทนะครับ อ่ะอันนี้ฟังดีนะคือสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับโครงสร้างหนี้ไปแล้วนะครับ แปดจุดสอง แสนบัญชีนะครับคิดเป็นมูลค่า สองจุดสาม แสนล้าน อันนี้จบไปนะจบไปนะข้อมูลนี้ ในวงเล็บ อันนี้ไม่รวมหนี้ สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ แปลว่าไอ้ที่ปรับไป สองแสน บัญชี แปดแสน บัญชีเนี่ย สองแสน กว่าล้านเนี่ยไม่รวมหนี้สถาบันการเงินที่เป็นของรัฐนะฮะก็เช่นอะไรฮะ ออมสินอาคารสงเคราะห์ Exim Bank อิสลามแบงก์ เอส เอ็ม อี Bank ไม่รวมนะ ไม่รวมเพราะอะไรเขาเขียนว่า ไม่รวมเพราะว่าเนื่องจากมาตรการ Responsible Lending ยังไม่บังคับใช้กับธนาคารของรัฐ งงปะ ผมใช้คำว่าปัญญาอ่อนเลยก็ได้ คือแบงก์ชาติบอกว่าให้มาตรการ responsible lending คือปล่อยกู้แบบรับผิดชอบให้ใช้ตั้งแต่หนึ่ง มกราคมหกเจ็ด แต่ ยังไม่บังคับใช้กับ ธนาคารของรัฐ คืออะไรทำไมคุณไม่ ทำไมไม่ใช้กับธนาคารของรัฐไปเลยพร้อมๆกันกับธนาคารพาณิชย์ แล้วผมจะบอกอะไรให้เลยนะครับ ผมเนี่ยแก้หนี้ นะทำบริษัทที่ปรึกษาการเงินเนี่ยผมบอกเลยนะครับธนาคารของรัฐเนี่ยเป็นเป็นธนาคารที่แก้หนี้โคตรยากและโคตรโหด นะผู้คงผู้ค้ำนี่แม่งไล่ยึดหมด นะไม่มีจะกินไม่สนใจนะครับขอชำระหนี้บางส่วนในฐานะผู้ค้ำไม่สนใจนะครับฟ้องล้มละลายหมดผมบอกเลยแบงก์รัฐเนี่ยเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับฝากถึงท่านรัฐมนตรีท่านนายกอุ๊งอิ๊งด้วยแล้วกันนะไปช่วยดูหน่อยคือไปแก้กฎระเบียบกฎหมายอะไรนิดนึงก็ได้นะครับคือบางอย่างมันก็เกินไปอ่ะมันไม่มีทาง มันไม่มีทางให้ลูกหนี้ถอยเลยอ่ะนะแบงก์รัฐเป็นอย่างนั้นจริงนะ เออสี่เดือนแรกเนี่ยเขาบอกว่าช่วยปรับโครงสร้างหนี้ไปแล้ว สองจุดสาม แสนล้าน ซึ่งหากไม่มีการช่วยเหลือในการปรับโครงสร้างหนี้เราจะเห็นหนี้เสียเยอะกว่านี้ กลุ่มที่ธนาคารเป็นห่วง กลุ่มที่แบงก์ชาติเป็นห่วงที่สุดก็คือลูกหนี้ที่ติดต่อไม่ได้เพราะไม่สามารถช่วยเหลือได้อ่ะเอาเป็นว่าสี่เดือนแรกที่ผ่านมามีการปรับโครงสร้างหนี้ไป สองแสน กว่าล้าน แปดแสน กว่าบัญชี นะ happy ดีใจนะครับแต่อันนี้ไม่รวมธนาคารรัฐนะครับ แต่แบงก์ชาติเขาห่วงลูกหนี้กลุ่มที่ติดต่อไม่ได้ นะครับเพราะไม่สามารถช่วยเหลือคือติดต่อไม่ได้ก็ไม่รู้จะช่วยเหลือยังไง ผมบอกเลยครับไอ้กลุ่มที่ติดต่อไม่ได้คือเขาหมดสภาพแล้ว <laughs> คุณไม่ต้องคิดช่วยเหลืออะไรเขาแล้วเขาหมดสภาพนะฮะคือเขามีแรงหายใจอยู่ก็ ก็บุญแล้วฮะเขายังมีแรงหายใจอยู่ก็บุญแล้วนะกลุ่มนี้ปล่อยเขาไปนะครับไม่ต้องไปตามเขาหรอก นะครับ ทีนี้มาดูเป็นรายธนาคารรายสถาบันกันบ้าง เริ่มจากกสิกรไทยนะกสิกรไทยเขาบอกว่าเขาขัดตัดขายหนี้น้อยลงนะกสิกรไทยจะส่วนใหญ่จะขายหนี้ให้กับ บริษัทบริษัทสินทรัพย์ เจ เค นะฮะซึ่งกสิกรกับสินทรัพย์ J เขาร่วมกัน นะก็กสิกรเนี่ยเขาก็พยายามจะช่วยเหลือ ลูกหนี้ของเขานะผมต้องบอกว่ากสิกรเป็นธนาคารที่ ใจดีนะครับใจดีส่วนใหญ่ภาพรวมใจดีผมบอกเลยว่าภาพรวมของกสิกรไทยใจดีแต่ว่าบางเคสลูกค้าจะเจอหรือเพื่อนๆอาจจะเจอว่าใจไม่ดีหรือไม่ใจดีนะครับหรือว่าโหดก็อาจจะมีบ้างแต่ภาพรวมของกสิกรถือว่าเป็นธนาคารที่ใจดีนะผมบอกเลยนะครับ ธนาคารกสิกรไทยบอกว่านะครับ ธนาคารให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ในการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ทั้งกลุ่มที่ผิดนัดชำระแต่ยังไม่เป็น npl นะครับมาอย่างต่อเนื่องและมีการดำเนินการถี่ขึ้น โดยช่วยเหลือผ่านการปรับโครงสร้างหนี้มากกว่าสองครั้ง อ่าฟังดีนะลูกหนี้บางรายเนี่ยนะครับอาจมีการปรับโครงสร้างหนี้ได้มากถึง สามถึงห้า ครั้งถามว่าจริงไหมจริงผมเคยเจอผมทำให้ลูกค้าปรับโครงสร้างหนี้เจ็ดครั้ง <laughs> เคยเจอไหมปรับโครงสร้างหนี้เจ็ดครั้งบ้าบอคอแตกมากนะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่าปรับโครงสร้างหนี้แล้วจะปรับได้อีกไหมมันจะปรับไม่ได้ปรับได้นะปรับโครงสร้างหนี้แล้วจะ haircut ได้ไหม haircut ได้ ปรับโครงสร้างหนี้แล้วเอ่อไม่ใช่สิถูกพิพากษาแล้วจะปรับโครงสร้างหนี้ได้ไหมปรับได้ ถูกอายัดถูกยึดบ้านแล้วจะปรับโครงสร้างหนี้ได้ไหมปรับได้ <laughs> ปรับได้หมดแหละนะ เพียงแต่ว่ามันก็จะไม่ได้ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ไงอ่ามันอยู่กับความรุนแรงของคุณหรือลูกค้าบางคนแบงค์คุยด้วยแล้วแบบเลอะเทอะ นะอย่างผมเองอย่างมีลูกลูกค้าที่ให้ผม consult อ่ะผมคุยด้วยแล้วผมบอกว่าพี่เลอะเทอะมากเลยอ่ะเนี่ยปรับโครงสร้างหนี้กับแบงค์ไม่เคยได้เลยก็พี่เลอะเทอะไง พี่แม่งเลอะเทอะ เป็นหนี้อยู่ยี่สิบล้านขอลดได้ไหมขอลดแล้วขอขอจ่ายเท่านี้ได้ไหม พี่ อ่ะไปขอลดเขาแล้วยังไปขอผ่อนเขาอีกมันเป็นไปไม่ได้เอาทีละเรื่อง นะผมบอกลูกค้าบางบางกลุ่มกลุ่มเนี้ยเสมอว่าพี่แม่งแบงค์แม่งคุยกับพี่แล้วแม่งรู้สึกพี่แม่งไม่จริงใจในการชำระหนี้เลยอ่ะมันคงไม่เสนอเรื่องเอาเรื่องพี่เข้าไปเสนอบอร์ดหรือเสนอผู้ใหญ่ให้มันโดนด่าหรอกไอ้คนทำเรื่องจะโดนด่านะเพราะนั้นเขาไม่เสนอเรื่องที่มันเลอะเทอะหรือไม่จริงใจเพราะนั้นลูกหนี้ต้อง อย่าเลอะเทอะอย่าอะไรเกินเหตุอะนะครับ <laughs> จะขออะไรเขาก็อย่าเกินเหตุนะเอาแบบพอเป็นพอเป็นไปได้นะอย่างนั้นดีกว่านะครับกสิกรไทยเนี่ยเขาบอกว่าเขาพยายามจะปรับโครงสร้างหนี้ให้กับลูกลูกหนี้ของเขาเนี่ยบางราย สามถึงห้า ครั้ง นะครับเพราะว่าเขาอยากจะพยายามช่วยลูกหนี้ให้ถึงที่สุดก่อนเขายังไม่อยากขายหนี้ไปนะถ้าเกิดขายหนี้ไปแล้วเนี่ยคุยยาก นะผมบอกเลยว่าถ้าขายหนี้ไปแล้วเนี่ยอย่างกสิกรเนี่ยขายหนี้แล้วอยู่กับ เจ เค โอ้โห ความบรรลัยเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแน่นอน เจ เค เนี่ยผมบอกเลยผมเนี่ย มีประสบการณ์อันเลวร้ายกับ เจ เค เนี่ยกับทีมงานผมเนี่ยโทรนัดกันนะ อ่าวันนี้เจอกันบ่ายโมงตรงอ่าโอเคที่สำนักงานของเขาอ่ะผมพูดชื่ออะไรผมไปบ่อยที่ลาดปลาเค้า นะ พอไปถึงโทรไปเอ้าแม่งไม่รับสายเว้ยเฮ้ยยังไงวะ อะไรวะติดต่อไปติดต่อมาเอ้าเออพอดีผมมาอยู่อีกสาขาหนึ่งแล้วครับพี่พี่ขับรถตามมาที่นี่ได้ไหมบอกมึงบ้าเปล่าเนี่ย คือ confirm นัดกันอย่างดิบดีมึง ไปแล้วอ่ะ มึงไม่อยู่มึงก็ cancel นัดมึงก็ไม่ cancel นะลูกค้าก็แบบ งงดิเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะนะครับต่อมาอีกสักพักหนึ่งโทรพยายามโทรไปนัดไอ้คนนี้คนเดิมปรากฏว่าแม่งลาออกไปแล้ว <laughs> นะเอ่อ เจ เค หรือสินทรัพย์ J เนี่ยพนักงานลาออกบ่อยมากผมบอกเลยนะครับก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะแต่ว่าแค่บอกว่าพนักงานควรมีความเป็นมืออาชีพมากกว่านี้ผมไม่ได้ว่าบริษัทนะแต่พนักงานควรมีความเป็นมืออาชีพมากกว่านี้นะบางทีลูกค้าเขามาจากต่างจังหวัดอ่ะนึกภาพออกว่าลูกค้าผมเคยมาจากโคราชอ่ะมาแล้วไม่ได้เจอนัดแล้วด้วยไม่เจอไม่ได้อะไรก็ไม่รู้มันบ้าๆบอๆอ่ะ นะไม่ไม่รู้จะปรับโครงสร้างหนี้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยกสิกรเนี่ยนะครับพยายามปรับโครงสร้างหนี้ให้ลูกลูกหนี้ของคุณให้เยอะที่สุดก่อนนะครับเอาจนแบบสุดๆแล้วจริงๆคุณค่อยขายหนี้ไป เจ เค นะเพราะถ้าขายหนี้ไป เจ เค ตอนตอนที่แบบหนี้กำลังสดๆร้อนๆเนี่ยโอ้โหลูกค้าปรับตัวยากบอกเลยเหนื่อยนะครับ แต่กสิกรก็บอกว่าก็ยังมีลูกหนี้หลายรายที่ปรับโครงสร้างหนี้แล้วแล้วก็ไหลกลับมาเป็น npl อีกอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติส่วน non bank นะครับ non bank ก็คือพวกที่ไม่ใช่ธนาคารนะเขาก็บอกว่าเขาก็พยายามจะช่วยลูกหนี้โดยการปรับโครงสร้างหนี้ให้มากกว่าหนึ่งครั้งนะครับอย่างนี้ก็สัมภาษณ์คุณปริทัศน์เพชรอำไพนะครับเจ้าของรองกรรมการผู้จัดการเมืองไทยแคปิตอลนะ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าจริงหรือเปล่า <laughs> นะก็บอกว่าเมืองไทยแคปิตอลก็ปรับโครงสร้างหนี้ให้ลูกค้ามากกว่าหนึ่งครั้งนะเอาเอาเป็นว่าช่วยๆกับลูกหนี้ไปช่วยๆกันนะก็พยายามทำตามที่แบงก์ชาติบอกนะครับ สรุปนะฮะเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยมีการแก้หนี้ไปแล้ว หนึ่งจุดห้า แสนล้าน จากข้อมูลเครดิตแห่งชาติหรือเครดิตบูโรนั่นเองระบุว่าการปรับโครงสร้างหนี้เชิงป้องกันนะครับ หรือก่อนจะเป็นหนี้เสียที่เรียกว่า ดี อาร์ เนี่ยนะครับ Debt Restructuring เนี่ยนะครับ ปรับโครงสร้างหนี้เชิงป้องกันนะครับคือเรียกว่า จ่ายไม่ตรงแล้วล่ะ แต่ยังไม่เป็นหนี้เสียยังไม่เกินเก้าสิบวันเนี่ยเรียกว่า ดี อาร์ เนี่ยนะครับมีเงินมีการปรับโครงสร้างหนี้ไปเดือนเมษาต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย จำนวน หนึ่งจุดสาม แสนบัญชีคิดเป็นเม็ดเงินประมาณ แปดหมื่นเก้าหมื่น ล้านประมาณ เก้าหมื่น ล้านนะครับ โดยสินเชื่อบุคคล นะครับ มากสุดสินเชื่อบุคคลนะอันดับหนึ่ง อันนี้คือหนี้ที่ยังไม่เป็นหนี้เสียนะแต่จ่ายไม่ตรงนะสินเชื่อบุคคลมากสุดอันดับหนึ่งอันดับสองคือสินเชื่อบ้านอันดับสามคือสินเชื่อธุรกิจอันดับสี่คือสินเชื่อรถยนต์สินเชื่อรถยนต์อันดับท้ายๆเลย ที่ปรับให้สินเชื่อรถยนต์ที่อยู่อันดับท้ายเพราะว่าน่าจะไม่ปรับให้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกค้าไม่มี ลูกค้า เป็นหนี้เสียเยอะไม่ใช่หรอกมันไม่ปรับให้มันก็เลยเป็นยอดอยู่อันดับสุดท้ายนะครับ ส่วนทำ tdr คือหนี้เสียแล้วเนี่ยนะครับ ในเดือนเมษาเนี่ย หนึ่งแสนบัญชีนะครับ อันดับหนึ่งกลับกลายเป็นสินเชื่อบ้านนะฮะสินเชื่อบ้านนี่อันดับหนึ่งเลย เป็นหนี้เสียนะครับโอ้หนี้เสียบ้านอันดับหนึ่งปรับโครงสร้างหนี้อันดับหนึ่งนี่อันตรายน่ากลัวนะ อันดับสองคือสินเชื่ออื่นๆนะครับอันดับสามคือสินเชื่อธุรกิจ และก็อันดับสี่คือสินเชื่อบุคคลนะอันดับห้าคือสินเชื่อรถยนต์นั่นเองนะครับ สรุปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสินเชื่อรถยนต์เป็นการปรับโครงสร้างหนี้ทั้ง debt restructuring และ tdr trouble debt restructuring คืออ่าหนี้เสียแล้วเนี่ยอยู่ท้ายๆเลยไม่ได้บอกว่าสินเชื่อรถมีหนี้เสียน้อยนะไม่ใช่บอกว่า ไฟแนนซ์มันไม่ปรับให้ <laughs> นะไฟแนนซ์ไม่ปรับให้ นะครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์เมื่อนะครับช่วงครึ่งปีแรกของปีหกเจ็ดนะผมก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังตามนี้นะครับแล้วก็รอดูสถานการณ์ต่อไปแล้วกันนะครับแล้วผมพยายามจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆมาสรุปให้เพื่อนๆฟังนะครับยังไงก็ติดตามช่องผมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับส่วนใครที่เป็นหนี้นะครับโดยเฉพาะเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายที่มีประสบปัญหาภาระภาวะความเครียดจากการเป็นหนี้นะครับติดต่อทีมงานเราได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หก สี่ ห้า สี่ ห้า LineID @antonio นะครับดูรายละเอียดท้ายคลิปเอานะครับแล้วติดต่อเข้ามานะครับมาว่าจ้างพวกผมไปเจรจาหนี้และแก้ไขหนี้ให้นะครับรับรองว่าเพื่อนๆจะมีเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้าน <laughs> ธนาคารกรุงเทพแล้วนั้น แน่นอนนะฮะสำหรับวันนี้ผมไปละขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังกันจนจบคลิปนะครับวันนี้สวัสดีครับ